สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับเรานะคะ ทีมขายสายฮานะคะ จาก MG Motor Udonthani สำนักงานใหญ่บ้านจันทร์นะคะ วันนี้ปุ้ยกับมะม่วงนะคะก็จะมาเรียนเชิญชาวอุดรทุกท่าน
ครับผม
และก็ชาวจังหวัดใกล้เคียงนะคะ มาร่วมกิจกรรมโชว์รูมอีเวนต์ของเรานะคะ ในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้นะคะ
กับงาน
ใน
เอ็ม จี
ค่ะ
Udonthani Test Drive Day นะครับ ซึ่งในงานเราก็จะมีรถหลากหลายรุ่นนะครับ ให้ลูกค้าได้เยี่ยมชม โดยเฉพาะรถรุ่นนี้ครับนี่
เอ็มจี สี่ ของเรานะคะ
ครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ เอ็ม จี สี่ Electric ได้ผนึกกำลังกับช่องบูมแมลง แปดสิบเก้า ได้นำสามสาว Powerpuff Girl นะครับ มาส่งพลังความแรงในรถ อี วี รุ่นนี้นะครับ เพื่อให้ลูกค้าทุกๆท่านได้สัมผัสกับรถยนต์ อี วี พลังอันสดใสนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจแล้วเข้ามาทดสอบขับรถภายในงาน เราก็จะได้รับสิทธิพิเศษแล้วครับ
อ่ะถ้าทุกท่านที่สนใจนะคะ เข้ามาลงทะเบียนทดลองขับกับเรานะคะ ก็เราก็จะมีกระเป๋านะคะ กระเป๋าผ้านะคะ
อ่านี่
จาก Power Puff Girl นะคะ
เป็นสินค้า Limited Edition นะครับ จาก
ลิขสิทธิ์แท้เลยนะคะ
การ์ตูนสามสาว Powerpuff Girl นะครับร่วมกับ เอ็ม จี Electric นะครับ
ค่ะแล้วนอกเหนือจากนั้นสำหรับท่านใดที่ทดลองขับเรียบร้อยแล้ว สนใจที่จะจองรถกับเรานะคะ เราก็จะมี
นี่ครับทีเด็ดเลย
อ่าพิเศษนะคะ เป็นเสื้อยืดนะคะของ Powerpuff Girl เช่นกันนะคะ
ได้คู่กันไปเลยนะครับ นอกเหนือจากรุ่น เอ็ม จี สี่ นะครับ Electric แล้วนะรถเราก็ยังมีอีกหลากหลายรุ่น ลูกค้าที่จองภายในงานรับประกันได้เลยว่าได้รับของชำร่วยและก็กิจกรรมพิเศษภายในงานอีกมากมาย โดยเฉพาะนะครับวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้นะครับ กิจกรรมภายในงานเนี่ยเรามีอาหารเครื่องดื่มฟรีให้กับลูกค้าทุกๆท่านนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่
ยังไงก็เรียนเชิญครับพี่น้องที่อยู่ใกล้เคียงหรืออำเภอใกล้เคียงที่เข้ามาทำธุระที่อำเภอเมืองสามารถแวะเข้ามาพบกับเราในงานได้นะครับ ย้ำอีกทีนึงครับงานของเรานะครับ ในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ เวลาตั้งแต่ แปดโมงครึ่งจนถึง ห้าโมงครึ่งโดยประมาณนะครับผม
ห้าโมงครึ่งค่ะ ก็อย่าลืมชวนกันมาทดลองขับกับ MG Motor Udonthani สำนักงานใหญ่บ้านจันทร์กับเราเยอะๆนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ